อันนี้สวรรค์ชั้นที่ห้าลิศ สวรรค์ชั้นที่ห้า นิมมารติภูมิ อืม สวยไหม
No.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยชนแม่ไป นี่นี่ไปดูไปดูสวนข้างหลังไป จับมือ เดี๋ยวป๊าป๊าหายไปหาป๊าป๊าก่อนเร็วป๊าป๊าหลงทางเนี่ย
ป๊าป๊าหลงทางเหรอ
ใช่ค่ะ ไปเลย จับมือแม่จับมือแม่เดี๋ยวตกดอย อันนี้อันนี้ที่เท่าไหร่ นี่สวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่ไปดูสิ นู่นนู่นนู่นน่ะเนี่ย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 ลิศเนี่ย นี่ไง ไปดูสิ ชั้นที่สี่ชั้นที่สี่โอ้โหโหโหอย่าทำนะ อืม มาชมสวนกัน ระวังตกนะ ดีๆหน่อยห้ามโดด อย่าโดดเลยลูกมา เดี๋ยวแม่จับมือไป มันสูงอะเนี่ย
二、四、六、七、二十九、二十八、二十二、
มีช้างช้างช้าง อืม เดินตรงไปก่อนไปดู
อะไร
ใช่ เดินตรงไปก่อน
ช้างขา
ช้างช้างช้าง
ตรงนู้นตรงนี้
ไปสิ เดินไปสิ
ไปดูช้าง
อ่ะ ดูช้างก่อน
แล้วจิตดู
ฮะ
อันนี้ชู
สวยจังเลยอลิสดูนี่ เนี่ยสวยจังเลยเนาะ เนี่ย โอ้โหโอ้คุณลุง คุณลุง โอ้ย อ่ะ ลูกเจอพ่อ อืม ใช่พ่อไหม ใช่ป๊าป๊าไหม
ใช่ป๊าป๊าไหมคะ
ใช่ป๊าป๊าไหม แม่ไปแล้วนะ มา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  ตามมา
ไม่ไม่ไม่ก็เดินตามไปสิ
ก็เดินตามแม่มาไงลูก
อย่าวิ่งอย่าวิ่งจะล้ม
แม่ถ่ายสวนเนี่ยสวย อะไร คุณลูกจะอะไร ไปเดินตามแม่มาอาลิสเดินไปก่อนมา เมื่อยหรือยังให้ป๊าป๊าอุ้ม
จะเดินไหมหรือว่าจะให้อุ้ม
ว้าว นี่สวยจังเลยเนาะ
อุ้มมานะ เมื่อย
ว้าว
เนี่ยเกียวแม่ปาน
ไหน
ลายเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยถ้ากินแม่ปานแล้วดูพระอาทิตย์ขึ้นเขาจะดูข้ามลายเขานี่ไป
อืม
แล้วก็ดูลายนี่
อืม โอ้โห
จะไปเดินเอา
เนี่ยยังไม่ได้ไปทางนู้นเลย
กิวแม่ แฮไปจอดรถที่กิวแม่ปานเนี่ย
อ๋อ เออ
สามโล
เออ แล้วก็เดินมา
ไอ้ชิงก็ได้เดินไป
อืม ว้าว สวยจังเลยลูก
เจียแนวเดี๋ยวนี้โลกมันรีบหรือรีบหรือนี่
ฮะ
นี่ไงนี่แหละ
มันดูปลาแล้ว
อีดอะกะ
โอเค
เดี๋ยวไปขึ้นสะพานก่อน ไปเหยียบสวนเขา
ต้นสนนี่ม้อเนาะ
อืม
พอมันลูก
หลู่ล้มหลู่ไปตามล้ม ล้มถ้าจะแหง เดี๋ยวแม่ขอไปดูวิวแป๊บนึงนะ
แล้วมันไม่เคยคัดไม่เคยคัดร่วง
อืม
ก็ลองดู เพราะผมไม่รู้เลยครับไปนั่นมันถึงกำไรยกหน้าถอนคัด เราไม่เคยเราไม่เคยรวมเลยเพราะว่าจากสามบาทเราต้องมาจ่ายให้มันอีกบาทเจ็ดสิบอีก แม่งปลาเข้าไปตั้งสี่บาทเจ็ดสิบเข้าไปแล้ว อืม มันจะคุ้มคุ้มค่า เสียหรือเปล่า เพราะเรายังไม่ไม่เคยนั่งไม่เคย
บ๊ายบายกับบ๊ายบายดิบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
จะลงมาเล่น
เนี่ย
ไปไปไป ไม่ไปไม่ไป ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไปไป
อืม ไปไปดูปลาไป
อ่าไปขึ้นสะพานค่ะ
ไปดูปลากันเนาะ
น้องกลับแล้วอย่าวิ่งผมวิ่งเดี๋ยวตกนะ
บายครับ
อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
ว้าว ปลา โอ้
มาขึ้นเลยทัวร์ขึ้นเลยครับ
ปลาใหญ่นู่นปลาใหญ่
โอ้ ยนู่นก็มี
อืม
ปลาใหญ่นู่นก็มี
ระวังตกนะ
อืมจับไว้นะลิศ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงค่ะ
โอ้ย
โอ้มาไหนมาไหนโอ
โอ
อ๋อ
้
้
จะเล่นตัว อยากเล่นกับพี่
เขาปล่อยกัน
หืม
นู้นก็มีตัวใหญ่อะ
ปลา ปลา ปลาเหมือนบ้านอลิส
ตัวใหญ่
ตายแล้วปลามาหลายวัน <laughs> กิ๊กกินกันไหมน่ะ
อือ
อุ้ยบีบีร้องไห้ไม่เป็นไร
บีบียัง
มานี่ทางนี้มาลิส ลงทางนี้ เออกอดด้วยนะ
อันนี้ก็ปลา
ระวังระวังมาลงเลย ลิสอลิส เบรกเบรกเบรก
เว้ย
อืม เฮ้ยดอกสวย